เอาละฮะพูดถึงพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยอย่างที่เราได้นำเสนอกันมาโดยตลอดครับพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งมา
อืม
แต่ก็แพ้เกือบทุกอย่างถอยมาจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้ว
อ่า
สิ่งที่ณตอนนี้ ถือว่า เป็นรูปธรรมที่สุดที่พรรคก้าวไกลได้มาอยู่ในมือก็คือตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1คุณปฏิพัฒน์สันติธาดาอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ
อ๋อครับ
แต่ตอนนี้ฮะในโลกออนไลน์มันมีการแชร์ ข้อกฎหมายในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งที่บอกเอาไว้น่าสนใจทีเดียวครับว่าเอ๊ะ ทางพรรคก้าวไกลเนี่ย อาจจะ ไม่ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้าน เพราะถ้าเกิดจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านต้องถอยรองประธานสภาคนที่หนึ่งก็คือต้องสละสิทธิ์ถึงจะได้เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
อ๋อ เพราะว่าถ้าพรรคใดพรรคหนึ่งมีใครไปเป็นรองประธานเป็นประธานถือว่าคุณไม่ใช่ฝ่ายค้านแล้ว
มาฟังข้อกฎหมายดีกว่า
อ่า
ข้อกฎหมายในรัฐธรรมนูญมาตรานี้ครับมาตรา106เอาท่อนแรกก่อนท่อนแรกเนี่ยเขาบอกว่าตำแหน่งผู้เป็นผู้นำฝ่ายค้านจะเป็นของหัวหน้าพรรคการเมือง ที่มีสสมากที่สุด และสสไม่ได้เป็นรัฐมนตรี เอาถ้าแค่อยู่ตรงนี้เนี่ยสส
อืม
มากสุดและไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็คือพรรคก้าวไกล และตอนแรกก็จะคิดถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถูกไหมฮะ
ใช่
แต่ณตอนนี้อย่างที่เราทราบกันคุณพิธาถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราว รับตำแหน่งนี้ไม่ได้ครับ ตอนแรกก็มีการคาดการณ์กันว่าเอาถ้าอย่างนั้นคุณก็เปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคสิ เปลี่ยนตัวเอาหัวหน้าพรรคคนอื่น
อืม
ก้าวไกลก็จะได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านเหมือนเดิม เพราะกว่าศาลจะวินิจฉัย กรณีคุณพิธาก็น่าจะนู่นปลายปีแล้วไม่รู้ว่าจะวินิจฉัยให้คุณพิธาชนะหรือแพ้ในกรณีนี้ด้วยนะครับ
อ่า ก็เปลี่ยนคนได้ไหมล่ะ
ใช่คนก็มองว่าถ้าเกิดก้าวไกลเอาชัวร์เนี่ยก็เปลี่ยนคนขึ้นมาสิ
อืม
ก็จะทำให้ทางก้าวไกลเนี่ยยังได้ผู้นำฝ่ายค้านอยู่เพราะเป็นพรรคที่มีสสมากที่สุดและไม่ได้เป็นรัฐมนตรีหรือร่วมรัฐบาล แต่ถ้าเกิด เราไปดูในวรรคหลังฮะในประโยคหลังเนี่ยเขาระบุเอาไว้ว่า จะต้อง นะเป็นสส เป็นผู้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุดและสมาชิกมิได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยมันก็ระบุเอาไว้ว่าถ้าเกิดคุณจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านอ้าวคุณเป็นรองประธานสภาไปแล้วนี่คุณเป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้
อ๋อ ไม่ได้นะ ไม่ถ้าเกิดมีใครก็ตามไปเป็นรองประธานไปเป็นประธาน ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับมันไม่ได้ฮะดังนั้นทางเลือกมันก็มี2แบบ
เออ
แบบแรก ก็คือ ถ้าก้าวไกลอยากจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านอย่างแรกเลยหมออ๋องปฏิพัฒน์ต้องลาออกจากรองประธานสภาคนที่ 1และก้าวไกลก็ต้องหาหัวหน้าพรรคคนใหม่มาแทนคุณพิธา
เออ ครับ
อันนี้จะได้เก้าอี้ผู้นำฝ่ายค้าน แต่กลับกัน
อืม
ก็ไม่ต้องลาออกก็ได้ก็คืออาจจะต้องสละสิทธิ์ให้แก่พรรครองลงไป
อืม
เพื่อที่หมออ๋องอาจจะได้เก้าอี้รองประธานสภาคนที่1ตามเดิม แต่ตรงนี้น่าสนใจฮะว่าถ้าเกิดไม่ใช่ก้าวไกลแล้วจะเป็นพรรคไหน
ใครจะเป็น
คือมันก็ขึ้นอยู่กับสูตรจัดตั้งรัฐบาลเขาด้วย
ใช่คือถ้าสมมติเป็นสูตรที่ไม่มีลุงใช่ไหม
ว่าสูตรนั้นมันมีใคร ครับ
ไม่มีลุงไม่มีก้าวไกลด้วยเนี่ยแปลว่าลุงกับก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านร่วมกันแล้วลำดับถัดมาคือใครล่ะพลังประชารัฐ
ครับ
นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าก้าวไกลไม่ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านคนที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านถัดมาก็คือบิ๊กป้อมฮะ
ลุงป้อม
ลุงป้อมฮะ
หรือคนเขามองอีกสูตรหนึ่งนะอีกสูตรหนึ่งเนี่ยก็ น่าเซอร์ไพรส์ดี สมมุติเขาร่วมรัฐบาลเขามีลุงป้อมเอาลุงสองลุงไปหมดเลยแต่ฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
มีก้าวไกล มีเป็นธรรม สมมุติมีแค่สองพรรค
ครับ
ผู้นำฝ่ายค้านเป็นธรรมที่มีสสคนเดียว หรือ มีประชาธิปัตย์ มันก็ตลกดีเหมือนกันที่
ฮะ
มีก้าวไกลมีประชาธิปัตย์แต่ว่าผู้นำฝ่ายค้าน หัวหน้าเป็นใครเรายังไม่ทราบนี่ก็ต้องรอดู
ก็ต้องเป็นถัดลงมาแหละ
ใช่ฮะ
ก็คือเป็นพรรคที่มีจำนวนเสียงรองลงมาถ้าก้าวไกลไม่ได้เป็นนะ
ถูกต้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายๆคนก็คาดการอ่านเกมกันว่าเชื่อว่าก้าวไกลเขาก็คงยังคงเรื่องของรองประธานสภาคนที่หนึ่งเอาไว้แหละอาจจะต้องเปิดทางให้พรรคอื่นเข้าไปเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
เพราะ เท่านี้ก็แทบไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ
แทบจะไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย